เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ดู มาแล้วครับผมสำหรับ มื้อนี้ ใส่โล่เนาะครับผม เอ้ย
โลบวกประมาณโล 4 โล 5
ไล่ก็ยังหมานคือเก่านะครับ นี่นะครับผมตั้ง ผลงานนะครับผมกบยางแซ่บเวอร์นะครับผม รุ่นตะมุตะมินะครับ <laughs>
โอ้โห
สายพี่อีไวเปอร์เบอร์
เข้า
1.5 นะครับ
ข้างบนเลย
ได้ เอเลี่ยอยู่ปลาเพิ่น <laughs> ปลานากิบนะครับปลานากิบ <laughs> เจ้าของ 4-5 ตัว
แนวเลยมือนี่
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม จะเจอกับนาลายเช่นเคยนะครับผมวันนี้ มาตกปลาช่อนหนองหานนะครับผม ครับ วันนี้ก็มากับเสื้อไม้นะครับผม ไว้เปิดนะครับ เมดูซ่านะครับผม ผู้สนับสนุนนะครับผม กับสายไวเปอร์นะครับผมแล้วก็เหยื่อ จากค่ายแซบเวอร์นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานน้ำกันครับว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผม กับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายแซบเวอร์นะครับตะมุตะมินะครับผม ติดตามชมผลงานน้ำกันครับ กัดอยู่ช่องนี้แหละ นี่หรอ เดี๋ยวตะมุตะมิ เดี๋ยว เต็มข้อ <laughs> เต็มแรกนะครับผม กบยางตัวใหม่ของค่ายแซบเวอร์นะครับผมรุ่นตะมุตะมินะครับผม กับสายพี่ไวเปอร์นะครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ได้แล้วน้านุ่มตีได้บ่ล่ะ แม่นเลี้ยงลูกครับ มันกัดบ่ถือเงี้ยผม <laughs> มันกัดบ่ถือเงี้ยผมอ่ะ เสียแต่ที่แรกแล้ว โอ้ยตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ โอ้ยว่าง อิหยังวะ ตะมุตะมิทำงานสิลูก <laughs> กัดถือบ่ เลี้ยงลูกหรือล่ม <laughs> ใช่แล้ว ผมบอกว่ามัน คือล่ม โอ้ย ตีไปแต่ทั้งขาง โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยกัดแบบนี้ก็โดนสิครับ นี่ <laughs> บ่ไม่เลี้ยงบ่ไม่เลี้ยงลูกปลา เดี๋ยวลูกใจเย็นๆ เนี่ยมาแล้วนะครับผม ช่อนหนองหานนะครับตัวนี้ใส่สวยขึ้นมากนะครับผม กับกบยางแซกเบอร์นะครับผมรุ่น ตะมุตะมินะครับผม <laughs> สายพี 1.5 Viper นะครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม <laughs> โอ้ อีกตัวครับ โอ้ บ้า มันประคอหน่อยแท้เอ้ย ตะมุตะมินี่ <laughs> มาอีกแต้มครับช่อนปอกตะมุตะมิ เนี่ยนะครับผม ตะมุตะมินะครับผมนี่ครับ แต้มที่4นะครับผม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตูน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตูน ดูน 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 ทอเครื่องให้เนี่ย อ๋อคือบดินล่ะ พ่อ
โอ้ยโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ว่ามีแนวจัก
โล บ่มีแนวตักเลยครับดึงโลด กัดลึกอยู่แล้วดึงเลยครับ ดึงโลด
เอ้ย
ดูเรื่อง ช้อน
<laughs> ช่อนครับผม ขึ้นมันเจ็บ หัว เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าดิ้นสิลูก
โอ้โห
เดี๋ยว
ใส่สวยเขา
ยืนขึ้นเลย นั่นนุ่มยืนขึ้นเลย มาแล้วครับผมสำหรับ
ได้แล้วครับ
มื้อนี้ ใส่โล่เนาะครับผม เอ้ย
โลบวกประมาณโล4 โล 5ตัวนี้
นั่นไล่ก็ยังหมานคือเก่านะครับ นี่นะครับผม กับผลงานนะครับผมกบยางแซบเบอร์นะครับผม รุ่นตะมุตะมินะครับ <laughs>
โอเคโอ้โห
สายพีอี Viper เบอร์
หนึ่งแถว
1.5 นะครับ
ข้างบนเลย
ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมโอเคครับ <laughs> หาตัวปิด ฉากสุดท้ายอยู่นี่จักสิพ่อบ่พ่อ
20ฮอดบ่ โอ้โห
โอ้ไปเอาอยู่ไส
อยู่กลุ่มไทยสกลอยู่วะ อยู่กลุ่มไทยสกลอยู่วะ ตอนแรกที่โพสต์อยู่แล้วว่าตอนแรก ถ้าส่งผลงานอยู่เด้อ <laughs> เห็นแต่ในคลิปเรา โพสต์ เราอยู่ท่าใดเนี่ยนะกิฟไหม นะกิฟนะ ฮะ เนี่ย เสียแล้ว <laughs>
<laughs> ถามไปถามมาเจอซ้ำติ
เออถ้าไปทำมาเจอซ้ำ มาได้แท้เจ้ามาเอาแถวนี้เนาะ
ล่องนี่บ่แม่นเอาเบิดหรอบ่
เอาเนาะอันนี้เนาะครับ โอ้ครับครับ
ได้ เอเลียอยู่ป่าเพิ่น <laughs> ปลานากิบนะครับปลานากิบ <laughs> เจ้าของ 4-5 ตัว
สุดยอด ผมแนวเลยมือนี้
<laughs>
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.
ครับผมขึ้นฟังแล้วนะครับสำหรับผลงานร่วมมือนี้ก็มีอยู่5แต้มนะครับผมกับผลงานกบยางแซบเวอร์รุ่นตะมุตะมินะครับผมและก็สาย PE Viper นะครับผม 1.5 นะครับเดี๋ยวมาชมผลงานครับ ผลงานไซส์สวยๆนะครับผม ตัวเล็กตัวน้อยค้าเข้ากันไปนะครับผม นี่นะครับผม ตัวใหญ่นี่ก็น่าจะโลกกว่าอยู่นะครับผม โอเคครับมื้อนี้ฮ้อนแห้งครับ <laughs> เจิมเสือใหม่นะครับผมกับสาย PE กับเขามาใหม่เลยนะครับเหยื่อกะเหยื่อตัวใหม่นะครับผม หนึ่งตัวทั้งวันเลยนะครับผม แต่มาลงกับประมาณเที่ยงนะครับโอเคครับฝากผลงานไปด้วยครับกับ กบยางแซบเวอร์นะครับรุ่นตะมุตะมิกับสาย PE Viper นะครับเบอร์ 1.5 นะครับเผาอยู่นะครับผมกับสภาพหมายหนองหานนะครับผมโอเคครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
I feel like I'm losing my mind.